สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทำมาหาแดก และในวันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับการจัด ten course dinner แล้วก็มี afternoon tea นิดๆหน่อยๆครับ ก็คือว่าจัดจัดที่บ้านของผมเอง แล้วก็งานนี้เนี่ยก็จะมีแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์เรื่อง Downton Abbey นะครับ ก็จะเป็นการจัดอาหารแบบ สิบ คอร์ส แบบยุคเอ็ดวาร์เดียนก็ประมาณรัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ หก แต่ว่าเป็นของอังกฤษครับประมาณนั้น แล้วก็เมนูอาหารเนี่ยลำดับก็จะเหมือนกับใน Downton Abbey เลย แล้วก็จะไปในทำนองเดียวกันกับ First Class บนเรือไททานิกด้วย จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ชมคอร์สแรกนี่ก็จะเป็น afternoon tea ก่อนเลย afternoon tea ของเราเนี่ยชานี่ก็ <laughs> ขอโทษที่ว่าไม่ได้ใช้ชาอังกฤษแต่ใช้เป็นชามาเลเซียนะ แล้วก็อ่าก็มี posset นะเป็นเป็น orange posset แล้วก็สโคน plain สโคนธรรมดากินกับแยม ไม่มีครีมเพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> อันนี้แขกรับเชิญที่มาร่วมวันนี้แขกกิติมาศักดิ์ลูกเอกนะ ต่อนะ ปังนะ เอาล่ะ มามาเริ่มกันเลยอ่ะเริ่มเริ่มจากชาก่อนช่วงหน้าหนาวนี้ไม่มีอะไรลื่นลมในตอนบ่ายเท่ากับ afternoon tea อีกแล้วนะ
ถูกต้อง
เอาล่ะ กระกระเด็นเต็มไปหมด เวลากินน้ำชาเนี่ยอย่าให้ช้อนค้างอยู่ในอยู่ในแก้วนะ เอาลงมาไว้ข้างๆก่อน แล้วยกกิน perfect
รู้เลยรู้เลย
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้าสู่อ่าช่วงหลักของเราแล้วก็คือเป็น ten course dinner ทุกคนพร้อมไหม พร้อม <laughs> อ่าก็คือถือว่าพร้อม เดี๋ยวอ่าวิธีการจัดโต๊ะอาหารเนี่ยก็จะจัดแบบ ten course เลยก็คือว่าตรงมุมมุมซ้ายเนี่ยก็จะมีมีบัตรบอกว่าเออเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างนะข้างในนะ ก็จะมี สิบ คอร์สด้วยกันเขียนอยู่ แล้วก็วิธีการกินเนี่ยก็จะมีจานตรงกลาง ตรงกลางนี่เขาจะเรียกว่า charge charger ก็คือเหมือนกับเป็นจานกลางที่ตั้งไว้เลยจะมีเวลาเสิร์ฟก็จะมาวางวางวางบนนี้ แล้วก็เวลากินเนี่ยเขาจะมีหลักการว่ากินจากนอกมาใน ก็คือเริ่มจากส้อมเล็กก่อนส้อมเล็กนี่ก็คือสำหรับสำหรับตัว hors d'oeuvre นะก็จะเป็นออเดิร์ฟที่ว่าเสิร์ฟเป็นคำเล็กๆ พอดีคำวันนี้จะทำให้เป็นชิมคานาเป้แล้วก็ช้อนก็เป็นช้อนซุป ช้อนซุป แล้วก็ใช้สำหรับปลา แล้วก็เป็น main course อะไรประมาณนี้แล้วก็จะเข้านอกไปในเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน เวลาแก้วก็จะมีสองอัน แก้วบริเวณนี้ก็จะเป็นแก้วไวน์ไวน์วันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นไวน์แดง แล้วก็แก้วน้ำเปล่านะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยแบบอุปกรณ์จัด วันนี้เราขนสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยมาด้วย <laughs> มามาเริ่มกัน จานแรก hors d'oeuvre เรียกว่าชิมคานาเป้นะนี่คือชิมคานาเป้ละ สุธารสไวน์นี่คือยี่ห้อมองแคลร์เออมันนี่คือนี่คือคิดว่าสวยเหรอ
ชั้นเยี่ยม
เป็นยี่ห้อที่เขาแนะนำ
ขวดกี่บาทเนี่ย
ไม่ไม่อยากแจ้ง
สามร้อยชัวร์ ใช่ไหม ใช่ไหม
ถูกต้อง
จริงเหรอสามร้อยเหรอ
แต่เขาแนะนำมาบอกว่า
แล้วแกไม่ซื้อนี่กูลงทุนไปตั้งพันห้าพันหกพันแปดแล้วมึง
เขาแนะนำมาอันนี้ว่าแบบ
ก็กูบอกให้หารค่าอาหารไป
เขาแนะนำว่าถูก
ไม่หารไม่หารไม่วันนี้แบบ
ถูกปากคน
หารไปดีกว่า
เพื่อนเลี้ยง
ไทย พอแล้วหรือเปล่าใส่เยอะจัง ถูกปากคนไทย
ต่อ
หมุนไม่ได้เลยกลัวหก
ผม
อ่ะอ่ะเริ่มเริ่มนะมื้อแรกก็จะเป็นตัวของออเดิร์ฟก่อนใช้ใช้ส้อมเล็กทางขวาสุดกินให้หมดภายในคำเดียว
อร่อยมาก
อืม เลี่ยงไข่ต้ม
ไข่ต้มนี่แบบให้ความหยาบตัดกับกุ้งได้ดีมาก
อืมตามนั้นคุณผู้ชม
เป็น pumpkin soup
วางให้ตัวเองก่อนด้วย
เอาอันนี้ทุเรศสุด พยายามทำทำเป็นทอทงแต่หยอดไปสามอันแล้วเพิ่งเอ้ยถ้าทำเป็นทอทงดีกว่า
ว้าว
ขอบใจจ้ะ
เอามาเริ่มช้อนซุปด้านขวาสุด กินเลย
ต้องคนไหม
ลืมบอกซุปนี่คือเป็นพัมกินซุปนะซุปฟักทอง
อือฮึ
อ่ะคุณผู้ชมจานถัดไปแซลมอนคูลิแบกจะมี dill sauce dill sauce นี่คือจะเป็น คล้ายกับ bechamel sauce แต่เราจะใส่ตัว dill dill ก็คือผักชีลาวกลิ่นก็จะแบบหอมหวนกว่าเดิม
ดิว
dill dill ไดรี่
ขอบใจจ้ะ
ผู้ตายอันนี้ได้ผักชีลาวไปเยอะกว่าปกติ เอาล่ะ
ว้าว
มันจะมีส้อมเขาเรียกว่าส้อมส้อมของปลาสำหรับปลาอันนี้คือเมเมนูปลาเมนูที่สามก็คือ fish เขาจะเรียกเขาจะเรียกว่า fish เลย fish เมนู
อ่าฮะ
อืม เมื่อกี้เมเมนูแรกก็คืออ่า
จำไม่ได้แน่นอน
ฮอฮอเซอร์ฮอเซอร์ออเดิร์ฟใช่ไหมเมนูสองก็คือซุปเมนูสามก็จะเป็น fish อ่าอ่ะเชิญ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 กินได้เลย
ขอบใจจ้ะ
กลิ่นผักชีลาวแรงมาก เลี่ยนแล้ว กินคำแรกก็เลี่ยนแล้ว เพราะว่าแบบ ซอสมันคือเป็นซอสเนยไง อ่า คุณผู้ชมเมนูถัดไป Basque Burn Cheese Souffle ก็คือว่าเป็นซูเฟล่ที่ว่าหน้าไหม้
ใส่อะไรบ้าง
ใส่ชีส ใส่ไข่ ไข่แดงแล้วก็ไข่ขาว ครีมนม เป็น อ่า เมนูที่เรียกว่า remove remove เนี่ยก็คือประมาณแบบจานหลัก ก็จะมีพวก พวกเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อปลา เพราะเรามีเมนูปลาไปแล้วถูกไหม นี่ก็จะเป็นตัว
อือฮะ
golden chicken แล้วก็จะมี asparagus ด้วย ซอสที่เราใช้เนี่ยจะเป็น tomato cream sauce นะ อืม อืมนี่คืออะไร
ใช้ได้ กินถูกต้องแต่ว่าเหมือนเดิมอ่ะมันมึงไม่ได้อุ่นไว้อะ
คือมัน home cook อะเนอะ ไม่ใช่เชฟโรงแรมที่ว่าเจ้าของ อ่า ลูกค้ากินอยู่แล้วก็เชฟทำไปเรื่อยๆ นี่ก็แบบกูต้องแดกด้วยเหมือนกันไหมกูเอาเวลาไหนไปอุ่น ไม่งั้นแดกเสร็จก็ห้าทุ่มแล้วแหละ อุ่นไปอุ่นมา ซอสเป็นไงบ้าง
ใช่
ต่อไปคุณผู้ชมก็จะเป็นคอร์สที่เท่าไหร่นะหก Watermelon Sorbet ถามเดี๋ยว
ทำไมทำไมของหวานมันมาแทรกอันที่หกอ่ะมันไม่ได้ปิดท้ายหรอ
เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยความตั้งใจของคอร์สเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น palate cleanser คือตัวคอร์สเนี่ยเป็น palate cleanser คือเคลียร์ทำความสะอาดบริเวณปากเพดานบนให้ให้มันสะอาดเพื่อพร้อมที่จะรับเมนูคาวต่อไป นั่นก็คือ roast sausage นั่นเอง เอาล่ะคุณผู้ชมคอร์สถัดไปเนี่ยจะเป็นคอร์ส roast roast ก็คือเหมือนกับย่างอบอะไรประมาณนี้ นะก็จะเป็น ตัวไส้กรอก อุ้ยลืมน้องไก่เอาน้องไก่มานี่เป็นไส้กรอกกับส้ม ทีนี้เนี่ยความพิเศษก็คือเราจะใส่ตะไคร้ไปด้วยเพื่อกลิ่นมันจะได้หอม คุณผู้ชมเข้ามาสู่คอร์สที่แปดแล้วข้อที่แปด ก็คือสลัด ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นของเป็น
ทำไมช้อน ทำไม
เป็น เป็นของฝรั่งเศสเนี่ยสลัดจะอยู่แบบอยู่แรกๆ แต่นี้คือแบบของอังกฤษนะสลัดจะมาท้าย เป็น pomelo สลัดก็คือสลัดอ่าส้มโอ แล้วก็น้ำน้ำสลัดก็ทำเองเป็นน้ำเกี่ยวกับอ่า อ่าน้ำน้ำเอาน้ำส้มนะเป็นส่วนผสมหลัก น้ำส้มกับน้ำผึ้ง มองหน้ากันทำไมฮะ
สลัดสลัดส้ม
น่ากิน
ส้มโอ
นึกว่าแมงกะพรุน
อาสุพรรณหงส์ร่วง
ผมไม่รับประทานมะเขือเทศสด
ผมรับประทานแผ่นบางๆได้
จานนี้ก็จะเป็นของหวานแล้วเป็นแอปเปิลพาย แล้วก็จะไหน มันควรจะทิศไหน คุณผู้ชมแล้วก็เข้าสู่ เมนูสุดท้ายของเราก็คือเป็นคอร์ส fruit and cheese ผลไม้ก็คือเป็นผลไม้ที่เหลือจาก <laughs> เก้าคอร์สที่ผ่านมาก็คือมีส้มโอ มีแอปเปิลมีส้ม ส่วนชีสนี่ก็จะเป็นบรีชีส นะ แล้วก็จะทบทวน สิบ คอร์สมีอะไรบ้าง ดูเมนูที่ที่ทำหนึ่งก็คือจะเป็น อ่า hors d'oeuvre ก็คือจะเป็นชิมคานาเป้สองก็คือซุปจะเป็นซุปฟักทองสามก็จะเป็นอ่า fish ก็คือแซลมอนคูลิแบกกับอ่า dill sauce ใช่ไหมแล้วก็คอร์สที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า entry นะก็คือเป็นชีสซูเฟล่คอร์สที่ห้าก็เป็น remove ก็จะเป็น golden chicken with tomato cream sauce แล้วก็คอร์สที่หกก็จะเป็นซอเบตสำหรับเป็นเหมือนกับ palate cleanser นะก็เป็น watermelon sorbet คอร์สที่เจ็ดก็จะเป็น roast นะที่นี่ก็จะทำเป็น roast sausage with orange คอร์สที่แปดก็จะเป็นสลัดเป็นสลัด pomelo salad แล้วก็คอร์สที่เก้านี่ก็เป็น apple pie แล้วก็นี่ก็คือคอร์สสุดท้าย fruit and cheese จบสิบคอร์สที่แสนยาวนานตามแบบฉบับ Downton Abbey ของเรา
สองสองชั่วโมงครึ่ง
ทำทั้งวันอ่ะวันนี้ทำทั้งวันอ่ะมึง วันนี้ทำทั้งวันจริงนะแล้วก็
ปกติต้องช่วยกัน
อืม น่าจะต้องล้างจานอีกประมาณสักสามชั่วโมง เพราะว่าเยอะมาก
โอ้
อ่ะกินเลยเอาส้อมนี้จิ้มเลย เดี๋ยว
อันนี้คือดูมาแล้วทำตาม
ไม่
แล้วทำไมใช้ชีสอันเนี้ย
ฮะ
ทำไม
ก็ก็ตอนที่ซื้อมัน
เขาแนะนำเหรอ
<laughs> มันถูกมันลดราคา
<laughs>
อ่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วสิบ สิบ course dinner ของเราถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจนะเนื่องในวันนี้นี่จัดในครบรอบสี่ปีเพจครัวชั้นแปดคนไหนสนใจก็ไปกดไลค์ได้เพจชื่อว่าครัวชั้นแปดชั้นกับแปดไม่มีเว้นวรรคนะ อย่าลืมสามารถสร้างความหรูหราที่บ้านได้เพียงแค่มีชุดจานชามที่พร้อมคลิปหน้าอ่า ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> ติดตามอีกทีบ๊ายบาย